สรุปออกมาชัดเจนสำหรับโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่หรือเฟสสี่ วงเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อคน ระยะเวลาในการใช้จ่าย สาม เดือน คือตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แยกการลงทะเบียนเป็นสองกลุ่ม คือคนเก่าที่เคยร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ต้องยืนยันสิทธิ์ในแอปเป๋าตังค์ ซึ่งทำได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป และคนใหม่หรือคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม ซึ่งทำได้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่ง ล้านสิทธิ์ และใช้จ่ายวงเงินได้ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า